ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีไทยเรฟสเตชันสถานีเพื่อการปลดปล่อยประชาชาติไทย ต่อไปเชิญพบกับรายการลุงสมชายสบายดีดำเนินรายการโดยดีเจตีโต้ ครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงที่สามช่วงสุดท้ายนะครับของรายการลุงสมชายสบายดีนะครับเราก็ยังอยู่กับเสี่ยนะครับที่วันนี้มาพูดคุยกับเรานะครับเสี่ยครับประเด็นนี้เนี่ยไม่ถามไม่พูดถึงไม่ได้เลยเป็นประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของความขัดแย้งเพราะว่าปัจจุบันเนี้ยก็มีคนวิเคราะห์กันบอกว่าตอนนี้ขั้วอำนาจเนี่ย มันแบ่งออกเป็นขั้วต่างๆเนี่ยขั้วหนึ่งเขาบอกว่าก็ไปถือหางไปสนับสนุนน้องสาวของเสี่ยนั่นก็คือคุณหญิงสิรินเทพส่วนอีกขั้วหนึ่งเนี่ยก็นำโดยพลเอกเอ่อประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ยก็หันมาถือหางของเสี่ยเพราะว่ามองดูว่าเสี่ยเนี่ยยังไงก็จะได้ขึ้นเป็นกษัตริย์แล้วเขาก็หวังว่าพอเสี่ยขึ้นเป็นกษัตริย์ปั๊บ พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณก็จะไปนั่งเป็น องคมนตรีเพื่อที่จะเทียบบารมีกับป๋าเปรมอันนี้มันจริงเท็จแค่ไหนเนี่ยรบกวนเสี่ยช่วยอธิบายนิดหนึ่งฮะ
ในจุดหนึ่งนะ เธอต้องเข้าใจหลักการปกครอง
ครับ
หลักการปกครองของเรานะที่เรากลัวที่สุดไม่ไว้ใจที่สุดก็คือทหารเพราะว่า ทหารเนี่ย ใช้ล้มสถาบันกษัตริย์ได้
ครับ
บูรพกษัตริย์เสด็จทวดทองร่วงเนี่ยปู่ของปู่ของปู่ทองร่วง รัชกาลที่หนึ่ง ได้เป็นกษัตริย์ก็เพราะว่าเป็นทหารแล้วก็ล้มกษัตริย์คือพระเจ้าตากเพราะฉะนั้น กษัตริย์ใช้ทหารสองอย่าง คือใช้ทหารในการปราบปรามศัตรู
ครับ
แล้วก็ใช้ทหารในการกำจัดทหาร
อืมยังไงฮะ
เมื่อถึงจุดหนึ่งแล้วเราจะต้อง เชือดมันให้หมดอย่าให้มันมาแข่งบารมี อันนี้คือหลักการปกครอง เธอต้องเข้าใจนะสมัยจอมพลปพิบูลสงครามเนี่ยพระยาพหลเราเจ็บแสบมาก
ครับ
คณะราษฎรมันมีสี่ทหารเสือเนี่ย มันสามัคคีการเราอยู่ไม่ได้เราต้องทำให้มันแตก ให้ทหารแตก เมื่อก่อนนี้จอมพลปเป็นนายกสิบกว่าปี เป็นถึง จอมพล คุมอำนาจสูงสุดเลย คุมอำนาจมากกว่าเจ้าอีก
ครับ
ฉะนั้นจะให้ขุนศึกมีอำนาจขนาดนั้นไม่ได้ ข้อที่หนึ่งขุนศึกจะต้องแตกไปหลายๆฝ่าย มีวงเทวันบุรพาพยัคฆ์ มีทหารม้ามีทหารหน่วยรบพิเศษ ต่างคนก็ต่างพวกต่างสาย ข้อที่สอง ผบ.ทบ.จะมีอายุแค่ปีสองปี
ทำไมมันสั้นขนาดนี้ฮะ
ยิ่งสั้นยิ่งดีมันอยู่นานไม่ได้อย่าให้มันต่อเนื่อง
ทำไมครับ
ต่อเนื่องมันจะวางฐานอำนาจกัน
อ๋อ
เพราะฉะนั้น เราจะใช้ทหารในการกวาดล้างศัตรูประเภทเป็นกำปั้นเหล็ก กำปั้นเหล็กคือทหารส่วนถุงมือกำมะหยี่คืออำมาตย์
ครับ
อำมาตย์จะใช้วิธีการทางกฎหมายล่อหลอก ทหารจะใช้อำนาจเด็ดขาด กฎอัยการศึกพรบฉุกเฉิน คำสั่งคสช.มาตราสี่สิบสี่ เราจะใช้ทุกอย่างแต่เราไว้ใจมันไม่ได้
ไว้ใจไม่ได้เลย
ไว้ใจไม่ได้เหมือนพระเจ้าตากไว้ใจธงด้วงเกษตรอะไรไว้ใจไม่ได้
ครับ โอ้โห
ตรงนี้เมื่อเธอเข้าใจเธอก็จะรู้ว่า ความขัดแย้งเป็นเรื่องจำเป็นและเป็นเรื่องดีถ้าเรารู้จักใช้
ครับ
มันขัดแย้งกันเราอยู่ได้ถ้ามันรวมกันเมื่อไหร่มันหันมาดูเราแล้วมันไม่ไว้ใจเราเราจะลำบากจริงไหม
จริงฮะ
ถ้าเกิดมันรวมกันได้เกิดปีประวิตรมันรวมมาได้หมดเลยบอกให้ เล่นมันไว้เดี๋ยวมันจะเล่นเรา ได้ไหม ก็ให้มันขัดกันไปขัดกันมา
ครับ
แล้วประชาชนเองก็ขัดกันเป็นเหลืองเป็นแดงเป็นสลิ่ม พอเวลามีคนจะไปล้มคสช.ก็บอกว่าจะไปเข้าทางเปรมก็ไม่ต้องล้ม
อ๋อ
จะไปด่าน้องสาวฉันก็เข้าทางฉันจะไปด่าฉันเข้าทางน้องสาวตุลุงไม่ต้องทำอะไร
ครับ
มันก็เถียงกันไปเถียงกันมาเนี่ยนะ ที่จริงแล้วเนี่ยสิ่งสำคัญคือว่าเราสามัคคีกัน ให้มันเข้าใจว่าเราแตกแยกเป็นเรื่องดี ถ้ามันเข้าใจว่าเราร่วมมือกันเราชิบหายนะ
ทำไมครับ
มันไม่เอาเราไว้เลย
อ๋อ
ให้มันเชียร์ฝั่งหนึ่งเชียร์น้องสาวฝั่งหนึ่งเชียร์พี่ชายเชียร์ไปเชียร์มา ใช่ไหม ให้มันหวังในสิ่งที่ไม่เป็นจริง ถ้ามันไม่รู้เรื่องมันคิดว่าฉันขึ้นแล้ว ฉันจะนิรโทษกรรมทั้งหมดฉันขึ้นแล้วจะเรียกทักษิณกลับมา ฉันขึ้นแล้วเนี่ยนะ ทุกอย่างจะเรียบร้อยฉันจะเอาเปรมออก อันนี้เป็นเรื่องดีที่มันคิดอย่างนั้น
ก็แสดงหลายคนก็คิดกันแบบนี้ฮะเสี่ยฮะ
มันก็เป็นเรื่องดี
ครับ
ถึงมันไม่คิดเราก็ต้องทำให้มันคิด
โอ้โห
ถึงมันไม่เชื่อก็ทำให้มันเชื่อเป็นอย่างนั้น
ครับ
เป็นอย่างนั้นแล้วเป็นเรื่องดีสำหรับเราให้มึงรอไป ข้อที่หนึ่งมึงรอว่าในหลวงตาย ในหลวงตายทุกอย่างจะดีรอจังหวะในหลวงก็จะไม่ตาย
ครับ
ในหลวงตายเมื่อไหร่มึงตายด้วยมึงต้องตายก่อนในหลวง
เอาทำไมฮะ
ในหลวงจะตายในหลวงตายเองไม่ได้นะ ในหลวงรับผิดชอบในหลวงจะตายต่อเมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วถ้ายังไม่พร้อมก็ไม่ตาย ใช่ไหม แล้วถ้ามันเชื่อว่าในหลวงตายฉันขึ้นทุกอย่างจะดีก็รอไป
ครับ
มันก็เกิดการงอมืองอเท้างอตีนไปเรื่อยๆไงเราก็สบาย ยิ่งอยู่มันก็ยิ่งอ่อน คนก็จะเห็นว่าคนที่มาสู้เนี่ยมีแต่แย่ลงแย่ลงสารวัตรเตี้ยลง เราเงินยากกว่ามัน
ครับ
สู้ไปสู้มามันตายก่อนเหมือนพม่าล้อพิทยา ล้อไปล้อมาเนี่ยนะ ปรากฏว่าคิดว่าน้ำมาพม่าจะถอยไม่มีพม่ามาตีบางดีพม่ามันอยู่บนที่ดอน ฮะมันเตรียมปั้นจันรถเครนมาด้วยมันอยู่ข้างบนรถเนี่ย ปรากฏให้คนอยู่ในเมืองตายก่อนอดตาย
ครับ
วัดกำลังต่อกำลังแล้วนะยิ่งนานเรายิ่งได้เปรียบ เพราะประชาชนชิบหายเท่าไหร่เราขึ้นเงินเดือนคสชเท่านั้น
อืม
ใครจะตายก่อนกันล่ะใช่ไหม
แต่ว่า
เศรษฐกิจไม่ดีช่างมันเราขึ้นเงินเดือนคสช
แต่ว่าทำไมเสี่ยเองไม่ลองมองมุมกลับดูว่าถ้าเกิดว่ายิ่งปล่อยให้มันเป็นอย่างเงี้ยไปนานๆนานๆนานๆนี้นะฮะประชาชนเขาก็ยิ่งจะรู้สึกโกรธแค้นจะยิ่งรู้สึกเกลียดชังและเขาจะยิ่งเริ่มแบบตาสว่างมากขึ้นจนเขาบางทีอาจจะเป้าเนี่ยมันอาจจะไม่อยู่ที่คสชเป้ามันอาจจะพุ่งไปที่สถาบันกษัตริย์โดยตรงและในหลายๆประเทศเนี่ยมันก็เป็นบทเรียนที่ประชาชนเขาอาจจะเอามาเป็นบทเรียนในการใช้ในการปฏิวัติเปลี่ยนผ่านสังคมไทยก็ได้นะไม่กลัวตรงนี้บ้างเหรอฮะ
คนเรามันมีสองประเภทนะ
ครับ
ประเภทที่หนึ่งก็คือว่า ถ้าถูกรังแกแล้วมันสู้ อีกประเภทหนึ่งถ้าถูกรังแกแล้วยิ่งหงอ ยิ่งกลัว
อืม
เฮ้ยอย่าไปสู้มันเลยนะไอ้ที่มันดุนะ
ครับ
ยอมยอมไปเถอะมันขอให้มันไปหมด เดี๋ยวมันกระทืบนะไม่ให้เดี๋ยวมันเอาไม้มาตีนะอ่ะประเภทหนึ่งคือยังไงก็ไม่สู้คิดจะไม่สู้อีกประเภทหนึ่งยังไงมันก็สู้ เราพยายามทำให้มันไม่สู้ เรายิ่งโขกยิ่งสับยิ่งรังแกมันยิ่งไม่สู้มันยิ่งหงอ แล้วจะมีเหตุผลเสมอว่าทุกวันนี้หากินลำบากไปหากินก่อน ใช่ไหม
ครับ
มันยิ่งตายยิ่งไม่สู้นะเฮ้ยมึงจะเป็นอย่างไอ้คนนั้นหรือว่าเนี่ย โดนเขาเก็บอะนะใช่ไหมติดคุกยังไม่ออกเลยเนี่ยเอางั้นน่ะ เรายิ่งรังแกมันยิ่งไม่สู้นะ มึงอย่าไปเลยงั้นนี่นะเดี๋ยวลำบากติดคุกไม่ออกเดี๋ยวนี้หกสิบปีแล้วนะไม่ใช่สิบห้าปี
ครับ
ใช่ไหม แล้วแต่คิดดูนะ ขอให้เราเล่นให้แรงเถอะมันไม่สู้หรอก เชือดไก่ให้ลิงดูเธอเคยได้ยินไอ้คำพังเพยนี้ไหม
ก็เคยได้ยินอยู่ฮะ
เออเชือดให้ดูอย่าไปปลานีปลาใส
ครับ
แม้แต่ธรรมกายเป็นพระแท้ๆนะร้อยห้าสิบสาขาทั่วโลกสมาชิกเป็นล้านเราจะกระทืบให้แบนเลยดูที่
อืม
ถ้าธรรมกายพังแล้ววัดไหนจะสู้เราจริงไหม
ก็ก็น่าจะเป็นไปอย่างนั้นฮะ
มันจะมีวัดไหนสู้ไม่มีวัดสะเกตพังมาแล้วภูเขาทองถล่มมาแล้ว
ครับ <laughs>
จะไปเหลืออะไร
ครับ
เดี๋ยวต่อไปเราจะเล่นวาติกันนะ
อ๋อขนาดนั้นเหรอฮะ
เออเราจะเล่นทุกอย่างจะทำไม
ครับ
ถ้าเรากล้า เราหน้าด้านนะ มากลัวเราหมด
แต่ผมก็คิดว่าณปัจจุบันนี้สถาบันกษัตริย์ก็ค่อนข้างที่จะหน้าด้านพอสมควรนะฮะ
ไม่ใช่หน้าด้านเราทำเป็นไม่รู้เรื่อง
อ๋อทำไมไม่รู้เรื่องใช่ไหมฮะ
เราทำไม่รู้กูไม่รู้กูป่วย
อ๋อ
ทุกวันนี้ในหลวงป่วย เธอพูดยังไงว่าในหลวงทำแล้วทำนี่เธอใส่ร้ายพระองค์ไม่รู้เรื่องแล้ว
ครับ
พระองค์รู้อย่างเดียวว่าตอนนี้อเมริกามีการยิงกันตายในบาร์
<laughs> อ๋อ
แสดงความเสียใจอย่างอื่นอย่างอื่นในประเทศพระองค์ไม่รู้
คือประชาชนจะอดตายก็ไม่รู้เศรษฐกิจจะดิ่งเหวก็ไม่รู้นักลงทุนจะย้ายฐานผลิตออกไปนอกประเทศก็ไม่รู้รู้แต่ว่าเขาไปยิงกันตายที่อเมริกา
ประชาชนมันไม่ดีเอง
ครับ
ประชาชนไม่เข้าใจหลักเศรษฐกิจพอเพียง
อ๋อ
ถ้าเข้าใจหลักของในหลวงเราจะไม่เดือดร้อนเลย
ครับ
ใช่ไหม ถ้าเข้าใจคำของสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชจะไม่เดือดร้อนเลย ก็ไม่เข้าใจ ทำตัวมักใหญ่ไฟสูง ไปหลงกับระบอบทุนนิยมไม่รู้จักการประหยัด
ครับ
ไม่รู้จักการทำไร่นาสวนผสม มาบ่นนู่นบ่นนี่อยากกินแล้วก็ปลูกเอง
อืม
อยากจะใช้แล้วก็ทำเอง
ครับ
ก็จบ
แต่ผมก็ยังไม่เห็นว่าเสด็จพ่อของเสี่ยหรือแม้กระทั่งตัวของเสี่ยเองเนี่ยจะทำได้เหมือนที่ไปสั่งสอนประชาชนนะที่จริงแล้วเนี่ยคนที่ไปสั่งสอนคนอื่นเนี่ยก็น่าจะทำให้เป็นแบบอย่างเป็นเยี่ยงอย่างให้กับคนอื่นบ้างแต่นี่ผมไม่เห็นแม้กระทั่งเสี่ยเองเนี่ยวันๆผมก็เห็นอยู่แต่กับอีหนูเอ่ยอยู่แต่กับสาวๆสวยๆเอ่ยก็ไม่เห็นไปทำไร่ทำนาเสด็จพ่อของเสี่ยเองก็ยิ่งแล้วใหญ่เลยคนบ้าอะไรใส่สูทลงไปทำนาไม่ร้อนตายเหรอฮะ
เธอพูดเธอดูให้ดีซะก่อนนะพระองค์มีพระราชภารกิจหลายอย่าง สี่พัน กว่าโครงการ
ครับ
จะให้เดี๋ยวไปเกี่ยวข้าวก็ใส่ชุดหม้อห้อมใส่ชุดชาวนาสวมหมวกอะไรไม่ได้ อันนี้พระองค์เกี่ยวข้าวเสร็จก็ต้องไปเปิดกาล่าดินเนอร์ ใช่ไหมเกี่ยวข้าวเสร็จก็ต้องไปงานนู่นนะ
ครับ
กฐินหลวง จะมาเป็นชาวนาแล้วเปลี่ยนเป็นแบบ แสดงละครได้ยังไง
คือไอ้สี่พันกว่าโครงการที่เสี่ยอ้างถึงเนี่ยผมว่าก็ยกให้รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนเขาบริหารจัดการไปคือสถาบันกษัตริย์แม้กระทั่งตัวกษัตริย์เองก็อยู่เป็นสัญลักษณ์ของประเทศเฉยๆแบบเหมือนพระประธานในโบสถ์ไปก็ก็ไม่เห็นมันจะเดือดจะร้อนอะไรนะไม่ต้องมาทำใครก็ไม่ว่านะฮะ
ทำอะไรที่เธอพูดตะกี้ทำอะไร
ก็คือ สี่พัน โครงการโฆษณาชวนเชื่อกับตัวเองนี่แหละครับ
มันก็เป็นมหากรุณาธิคุณมีกษัตริย์องค์ไหนทำมาในโลกนี้มีไหม
ก็ก็ไม่ค่อยเห็นนะฮะ
เขาไม่ให้ทำแต่พระองค์เนี่ย
ครับ
ไม่ควรทำแต่ยังทำอีก
ก็อย่างว่าสิฮะ
ถือว่าเป็นมหากรุณาโคตรๆเลยก็ไม่ทำแต่ยังทำ
ครับ
ถ้าเขาสั่งให้ทำแล้วไม่ทำอันนี้ผิด อันนี้เขาไม่ให้ทำแต่ยังทำถือว่า กินสองต่อเข้าฮอตได้สองเด้ง
ครับ
ไม่มีหน้าที่แล้วยังทำถือว่าขยันมาก
<laughs>
เธอต้องเข้าใจนะ พระราชวงศ์ทุกพระองค์นี่มีภารกิจมากมายเธอดูข่าวสองทุ่มไหม
ก็ดูบ้างไม่ดูบ้างครับ
เฉพาะวันหนึ่งคนบริจาคกี่ร้อย เธออยู่น้องสาวฉันนี่บอกว่าทะเลาะทะเลาะอะไรฉันสงสารจะไปหา วันวันเธอดูนะ ฉันงงว่าน้องสาวฉันนะวันหนึ่งวิ่งรอบเช้าถึงเย็นนะ
ครับ
ไม่รู้กี่งาน แต่ทำไมมันไม่ผอมไม่รู้ อ้วนเอาอ้วนเอา
ครับ
เดี๋ยวไปเปิดช่อฟ้าใบละกา นู่นไปนู่นนะนะต่างประเทศก็ไป ไปดูสารพัดทั้งจีนยุโรปอเมริกาญี่ปุ่น งานทุกงานไปคอยจดนู่นจดนี่ มาศิลปาชีพอีกแล้วอ้าวมาเปิดงานนั่นงานนี้ ไปทุกงาน เฉพาะคนที่เอาเงินมาให้ตั้งกี่คน รับส่งรับซองก็พูดยิ้มยิ้ม ทำอย่างนั้นทุกๆวันเนี่ยฉันเห็นแล้วฉันสงสาร
ครับ
ฉันจะไปอิจฉานี่เธอคิดดูดิฉันสงสารเดี๋ยวแต่ฮะ ใช่ไหม วันๆนะเธอมีน้องน่ารักขนาดนี้ไหมวันๆเนี่ย
<laughs>
เงินทองไม่ได้ใช้เลยนะ
ครับ
รับแต่บริจาคจากอย่างเดียว ลูกก็ไม่มีผัวก็ไม่มี แล้วทรัพย์สมบัติจะอยู่กับใคร จะไปแยกอะไรกับมัน ลูกก็มีผัวก็ไม่มีเงินก็ไม่ได้ใช้หวีก็ไม่ต้องหวีผมก็ไม่ต้องทำใช่ไหม
ครับ
มันหาเงินให้เราจะไปอิจฉาไงจะคิดยังไง
อืมแสดงว่าสิ่งที่เขาบอกมาว่ามันมีความขัดแย้งเกิดขึ้นระหว่างพี่กับน้องและก็การแตกขั้วกันออกมาของคสช.กับกลุ่มของอำมาตย์เปรมิกาเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ไม่จริงอย่างนั้นเหรอฮะแต่ว่าใครๆเขาก็ดูออกว่าตอนนี้ความขัดแย้งในเรื่องของอำนาจระหว่างพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณกับพลเอกเปรมเนี่ย มันส่อเขาว่าจะรุนแรงขึ้นทุกวันทุกวันนะฮะ
มันจะไปสอกเขาอะไร เจอไอ้ที่ฟังฟังมาบอกว่าฉันไปแก้ผ้าเปไปดูจูเธอคิดว่าฉันบ้าเหรออย่างน้อยสุดก็ที่หนึ่งนะฉันชอบผู้หญิงเป็นเพราะชอบผู้ชาย
ครับ
มันก็คนละทางอยู่แล้ว เป็นไม่เคยมาแย่งผู้หญิงจริงไหมเป็นพวกเก็บผู้หญิงไปหาฉันชอบผู้หญิง อย่างน้อยที่สุดมันก็คนละทางอยู่แล้ว ไม่ได้เกี่ยวอะไรเป็นคุมทหารก็คุมไป เธอรู้ไหม ทหารเนี่ยไม่มีใครชอบฉันเลยฉันเคยตั้งมากรมแม่งมันไม่เอาฉันเลย
ทำไมครับ
ไม่รู้เป็นที่อะไรคือฉันไปของงบมาได้สมัยรัฐบาลที่เพิ่งล้มไปเนี่ยแหละ
ยิ่งลักษณ์ใช่ไหมครับ
ก็ให้ฉันเยอะแยะอย่าไปพูดเลยมันเป็นความลับ
ครับ
เขาให้ฉันมาสร้างกองทัพระหว่างพึ่งฉันนะสร้างแล้วปรากฏว่าทหารมันไม่เอาฉันนะ มันไม่รักมันเป็นเพราะอะไรไม่รู้สึกตกมันหนักเนี่ยมันไม่มีใครชอบฉันเลย
อืม
แล้วบอกว่าถ้ามึงตกกูนะกูยิงแม่ไงมันพูดอย่างเงี้ย
ครับ
มันพูดกับฉันอย่างเงี้ย้
โอ
เออฉันก็เลยบอกว่าเออใครอยู่กับกูห้ามใส่ลูกปืนลง
ครับ
เพื่อความปลอดภัย เปรมเนี่ยเราประสานกันดีมีแล้วก็พูดกันไปพูดกันมา ทุกอย่างก็เคลียร์กัน ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยแล้วน้องที่นี่นะกับเปรมนะเขาทำงานเพื่อความลงอยู่
ครับ
เธอคิดนะมีน้องน่ารักขนาดนี้นะ ตอนเสื้อแดงไม่อยากจะพูดนะ เสื้อแดงเธอก็เห็นที่ชุมราชประสงค์ใครที่ไปวิ่งที่โรงพยาบาลจุฬา
ก็เอ่อ
บอกไอ้แลมโบ้แลมบ้องอะไรพายัพปั้นเกตเป็นตัวโรงพยาบาลใคร
ก็คุณหญิงสิรินเทพอะฮะ
ใช่แล้วใครที่ดูแลวังสาปทุม ใครที่ให้ทหารเข้าไปเล่นในพวกนั้นในวัดใคร
ครับ
มันอยู่ตรงไหนที่นอนอยู่ตรงนั้นใช่ไหม แล้วใครที่ไปบัญชาการรบไม่ใช่แม่ใช่กับน้องสาวฉันเหรอ
โอ้
แล้วกปปสนี่ใครกปปสนี่ที่มันปิดไอ้ตรงมาบุญครองจุฬาเนี่ยใครดูแลจุฬาใครจบจุฬาที่รู้ไหม
ครับ ใครครับ
ไม่รู้ละคนที่ไม่หวีผมเนี่ยจบจุฬา
คุณหญิงสิรินเทพใช่ไหมฮะ
เออที่เป็นสีโซน่ะ
ครับ
ส่วนน้องถั่วนะเขาจบเกษตร
อ๋อ
เขาคุมมานานแล้วเพราะนั้นเขาน่ารักเขาเสี่ยงทุกอย่าง จะให้จะทะเลาะทะเลาะไปทำไม
ครับ
ถ้าทะเลาะกับไอ้ทอมแล้วใครจะมาดูแลเรื่องพวกนี้ ตอนนี้ธรรมชโยใครดูแลอยู่เธอรู้ไหม
ใครครับ
ก็เจ้าเก่านั่นแหละ
อ๋อคุณหญิงสิรินเทพเหมือนเดิม
ทอมเนี่ยเขาเหมือนแม่อย่างหนึ่งคือเขามีความเหี้ยบ
ครับ
แต่เขานิ่ง ทอมนี่จะเก่งกว่าแม่อีกนะ แล้วก็ใช้เขาไปเต็มที่เหมือนที่ใช้ประยุทธ์ทอมก็จะคล้ายๆกัน
อืม
เป็นปีเป็นคุยคือตอนนี้ลุย แต่ถ้าพลาดเมื่อไหร่ก็เรื่องของเขา
ครับ
เป็นการเสียสละไอ้ตรงนี้เธออย่าได้เป็นห่วงเลยนะ ไอ้ที่ว่าจะทะเลาะเบาะแว้งนะ ฉันกลัวเลยกลัวว่าน้องทอมจะเป็นอะไรไป
ทำไมครับ
ฉันกลัวเพราะว่าน้องทอมเนี่ย ประชาชนนิยมเคารพรัก เธอคิดดูนะ ถ้าฉันได้ครองราชสมบัติสมมุติว่า จำเป็นต้องประกาศฉันได้เป็นเนี่ย แล้วถ้าน้องทอมมาอยู่แสดงความยินดีเธอคิดว่าจะดีขนาดไหน
ก็ก็คงจะดีอะครับ
มันก็เสริมกันไปใช่ไหมจะไปทะเลาะกันทำไม แล้วทะเลาะเป็นทะเลาะเพื่ออะไร เธอคิดว่าเขาอยากจะเป็นเหรอ <laughs> เป็นไปเพื่ออะไร
ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแล้วฮะ
ทุกวันนี้งานหนักอยู่แล้ว ไม่มีใครอยากจะเป็นหรอกแต่อยากจะอยู่เฉยๆ
ครับ
เป็นแล้วไม่ได้อะไรฉันเป็นฉันก็เสียเวลาฉัน นะ ฉันก็เบื่อที่จะต้องมางั้นนี้ขนาดไปแจกปริญญา บางทีฉันก็เลยไปห้าหกชั่วโมงอ่ะ
ครับ
ให้จะเป็นพระเจ้าอยู่หัว
อืม
คิดกันได้ยังไงว่ามี ฉันขอโทษฉันบอกตรงๆทั้งฉันเองนะ ทั้งทอมนะไม่มีใครอยากเป็นหรอก
ครับ
ทุกวันนี้เรารวยอยู่แล้ว
ก็ถ้าเกิดว่าไม่อยากเป็นก็พอเสด็จพ่อสวรรคตไปก็สละราชสมบัติทุกสิ่งทุกอย่างก็ปล่อยให้ประเทศชาติเปลี่ยนแปลงเป็นสาธารณรัฐไปเลยก็ยังดีฮะ
การที่ไม่อยากจะเป็นก็เลยต้องให้พ่ออยู่ไปเรื่อยๆไง
อ๋อ
ใช่ไหม
ครับ
วิธีที่สุดแล้วได้กันทุกฝ่ายคือพ่ออยู่ไปต่อไปรัชกาลที่เก้าก็คือรัชกาลที่สิบนั่นเองจบข่าว
คือคนคนเดียวเป็นทั้งสองราชการเลย
เป็นไม่หมดเลยในเมื่อมันทำนายว่ามีรัชกาลที่สิบมันก็ไม่ต้องมีมีเก้ามีเป็นชุดนิรันดร์มีปัญหาไหม
ครับ
ในเมื่อมึงข้องใจกันมากไอ้หลวงพ่อหลวงพ่ออะไรที่ว่าดังๆบอกว่าไม่มีรอสิบหลวงพ่อลิงดำลิงขาวลิงเผือกลิงแสมนะ
ครับ
บอกว่าไม่มีรอสิบไม่มีก็ไม่มีแล้วมีปัญหาไหมมีแล้วมีไปเรื่อยๆมีปัญหาไหม
นะครับ
อันนี้เป็นการลบล้างอาถรรพ์จริงไหม
อืม
มีแต่รอเก้าไม่ต้องมีรอสิบมีไม่เงี้ยมีไปเรื่อยๆเริ่มมีปัญหาไหมนะ
ก็คงจะไม่มีปัญหาอะไรหรอกฮะ
มีปัญหา รอลันทีปังกรมันโตเป็นหนุ่มรอจนมันมีลูกกันละเออแล้วค่อยว่ากัน
ครับ ครับเอาละครับเสี่ยครับช่วงสุดท้ายของรายการนี่นะครับก็อยากจะรบกวนเสี่ยได้พูดอะไรถึงพี่น้องประชาชนคนไทยเพื่อให้เกิดความเชื่อมั่นต่อรัฐบาลคสช.เพื่อให้เกิดความเชื่อมั่นต่อสถาบันกษัตริย์อันเป็นที่รักของประสบนิกรคนไทยหน่อยสักนิดหนึ่งฮะ
ฉันขอเตือนพวกเธอทุกๆคนนะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อเหลืองเสื้อแดงเลยนะ อย่าสับสนในชีวิต เกิดมาในบ้านของพ่อ ก็ต้องฟังพ่อนะ ให้มันรู้ว่าแถวนี้ใครใหญ่ แถวนี้ใครคุม ใครเป็นเจ้าของประเทศ อย่าสับสน ใครจะเชื่ออะไรก็ปล่อยมันเชื่อไปเถอะเชื่อพี่น้องขัดแย้งสตาร์วอร์เรื่องของมัน แต่อย่าพูด พูดแล้วจะเป็นภัย อยู่ไปเรื่อยๆ ก้มหน้าก้มตา ในฐานะที่เป็นประสบนิกรที่ดี ตัวใครตัวมัน ไม่มีใครช่วยท่านได้หรอก นอกจากในหลวงจำไว้เท่านี้แหละ
ครับเอาละครับนี่ก็คือโอวาทนะฮะจากเสี่ยนะครับที่สถานแก่คนไทยนะครับสำหรับวันนี้นะครับรายการลุงสมชายสบายดีก็หมดเวลาลงไปแล้วนะครับผมดีเจตีโต้แล้วก็เสี่ยเนี่ยนะฮะต้องขอลาท่านฟังไปก่อนท่านผู้ชมผู้ฟังสามารถที่จะติดตามรับฟังรายการนะครับผ่าน Channel YouTube นะครับไม่ว่าจะเป็น Channel YouTube ของสนามหลวงสองศูนย์แปดนะครับหรือจะเป็น Channel YouTube ของไฟเย็นก็สามารถที่จะติดตามรับฟังกันได้มีหลากหลายช่องทางนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมดีเจติโต้แล้วก็เสี่ยนะครับต้องขอลาท่านฟังไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับสำหรับสัปดาห์นี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ลุงสมชายสำบายดี พอเพียง
สนับสนุนโดย บริษัทปูนซีเมนต์ปูนดีของไทย รายได้เป็นของลุงสมชายคนเดียว ธนาคารพาณิชย์ที่หกเป็นคนคิด ธุรกิจของไทย
Let us sing the song we want to be happy today.
ปลดมันออกไป